และนี่คือร้านหมูหยองในตำนานย่านเยาวราชที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นสูตรเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นอากงที่อยู่ซัวเถาสูตรนี้ประมาณ แปดสิบ ปีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ สาม แล้วค่ะ ร้านหมูหยองโชคดีเบให้ลิ้มน่ารักแล้วก็ใจดีมาก หมูหยองของทางร้านเนี่ยจะทำกันในเตาสดๆหน้าร้านกลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน หมูหยองเขาจะฟูๆสีเหลืองน่ากินมาก รสชาติเข้มข้น พอทำเสร็จแล้วเนี่ยจะแพ็คใส่ซองขายกันแบบวันต่อวัน ส่วนอีกเมนูที่เอยชอบมากเลยก็คือเมนูหมูแผ่นกรอบปิ้งกันสดๆใหม่ๆ ที่ร้านจะใช้หมูที่สไลด์เนื้อเป็นแผ่นบางๆชิ้นต่อชิ้น จะไม่มีการผสมแป้งเลยนะคะทุกคน เอยได้ลองชิมแบบร้อนๆออกมาจากเตาเลยค่ะ อร่อยกรอบหอมมากๆเลย ส่วนหมูสติ๊กก็มีนะคะทุกคนจะมาเป็นแบบแท่งๆ กินเพลินมากเลยค่ะ และที่เอยชอบมากอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้นะคะ บรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะมีซิปล็อก ถ้ากินไม่หมดก็สามารถเก็บในซิปล็อกได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ที่ร้านเขายังมีขายทั้งกุนเชียง หมูหวาน หมูหยองเส้นที่มีทั้งรสดั้งเดิม รสสามรส รสไข่เค็ม และรสสมุนไพร นอกจากนั้นนะคะ ยังมีเมนูอื่นๆที่หน้าร้านอีกเพียบเลยค่ะ ร้านเขาจะมีสองสาขานะคะทุกคน สาขาที่เอยไปเนี่ยจะเป็นสาขาวงเวียน ยี่สิบสอง สามารถจอดรถตรงข้ามเยื้องๆร้านได้เลย จะเป็นแฟลตสวนกวางตุ้ง ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท หรือถ้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเนี่ยเดินมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนอีกสาขาจะเป็นสาขาศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า ใครอยากลองนะคะ รีบตามไปด่วนๆเลยค่ะ